มีต่อหน้าสิบหก
ไม่ต้องอ่านแล้ว
ไอเอสโดนคนสุดท้ายเลย
ไอ้มึงนี่ ไปเดินเดินเดินดิ ยิงมาหวยนะเดี๋ยวตีพวกมึงหนักเลย ไป ลองนี่ก่อน หนีไปไหนด้วย
รถทะเบียน สี่ศูนย์เก้าแปด ครับช่วยขยับด้วยครับ
ยืนนิ่งๆเลยนะพวกมึงอ่ะ ไอ้พวกลูกชู้ทั้งหลายเนี่ยต้องจับขังรวมให้หมด ผู้คุม
เข้าพวกท่าน
เออ
อะไรกูบอกแล้วว่าเด็กอายุสิบสี่อย่าไปข่มขืน โดนคดีอะไรเนี่ย
อะไร
พวกท่านมายังไงเนี่ย
มึงบ้าไหมเนี่ย
เอานึกว่าติดคุก
โอ้โห กูเป็นเจ้าของคุกจะมาติดคุกเรื่องอะไร
อ้าวก็ไม่รู้นะ
ไม่ติด
มาทำไมพี่ฮะ
อ้าว ก็ที่มาเนี่ย จับไอ้พวกลูกชู้ได้
แม่
เออ
โอ้โห
ข้างในก็ลูกชู้
ข้างในลูกชู้
ไอ้ข้างนอกนี่ก็พวกลูกชู้
ไอ้ลูกชู้
ทำไมลูกชู้มันเยอะอย่างวะ
เยอะจัง
ในแผ่นดินนี้เนี่ยสงสัยจะมีกูนี่แหละวะที่มีบุญญาบารมีที่สุด แม่กูเนี่ยนะขาวผ่องนวลละอองขาวเปรี้ย
ไอ้ลูกกะหรี่
ว่าไง
บอกพวกนี้เป็นลูกที่ดีมาก
ดีมาก
แม่พวกท่านนี่ดีจริงๆจับ
เออแม่กูต้องดีอยู่แล้วไม่เหมือนพวกมันเลยพวกลูกชู้
ลูกชู้
มึงขังรวมไอ้พวกเนี้ย
ขังรวมนะพี่ฮะ
เลขคู่นี้อยู่ด้วย
ไง
ไม่ได้เฮ้ย คุมเปิดคุก
เปิดคุก
หาพวกนี้เข้าไปก่อน
เออ
เฮ้ย ไปเอาคุก
เฮ้ย มึงจับกู พงท่าน
กูไม่เข้า มึงนี่มันทะนงตัวจริงๆจะตายอยู่ไม่กี่วันแล้วยังปากเก่งอยู่ได้ ไป ถ้ามึงไม่อยากตายหน้าคุกนะมึงรีบเข้าไป ไปแล้ว
เฮ้ยท่านพงท่าน จัดการเอง ไอ้พวกอยู่ในคุกนี่อยู่ใต้ร้านต้องฉันทุกคน
มึงจัดการได้
เดี๋ยวใครพูดไม่ดีเดี๋ยวฟาดด้วยกระบอง
ไอ้ชุดเทานี่มันดื้อด้านมาก
มันดื้อด้านเดี๋ยวต้องเจอคนอย่างกับผมฉันนี่
จัดการ
เฮ้ยเข้าคุกเถอะ
ดี
เข้ามา
โอ้โหไอ้นุ่นแม่งวางมากไอ้นี่กลัวจะเอามาก
เฮ้ยเข้าคุก
อะไร
เข้าคุก
อะไรของมึงวะ
ตะวัดทำไมตะวัดทำไม กูผู้คุมไป
อ้าวไอ้เบล
อ่ะ
มึงอ่านไม่หมดนี่หว่า
มีอะไรอีกพี่ค่ะ
และไอ้มนเสกยังไม่มีใครประกันมาเลย
โอ้
มึงไม่เอาใครประกันมาเนี่ย
ไอ้นี่คดีหนัก
คดีอะไรวะน่ะ
ข่มขืนกระเทยในตู้โทรศัพท์
เฮ้ย
ติดยาวติดยาว
อุบาท
ไปเข้าคุก
บอกให้ไปไป
ไปไป
ไอ้แชมป์หนักกว่าทำไม
ไง
เอาโทรศัพท์ต่อหน้ากระเทย
คุยว่า
เข้าคุกปิด
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พวกนักโทษใหม่ระวังตูดให้ดีนะเว้ย
เฮ้ย
อยู่ในนั้นเลยพวกมึงอ่ะ
ขาใหญ่นะครับ
ยืนขมิบพอดีเลย
เฮ้ยมีอะไรกัน
พวกผม
ทำไมครับ
ซื้อสบู่ก้อนเลย
มึงจะเอาสบู่ไปทำอะไร
กันเขื่อนสวน
ไม่ต้องกลัวมัน
นะ
ไม่ต้องกลัว
ทำไม
กูใส่แพมเพิร์ส
โอ้กูว่าไอ้พวกนี้แพมเพิร์สเขาไม่ถึงไม่ฉีกขาดไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้พวกข้างในเบาๆหน่อยสิวะเสียงดัง
โห ไอ้พวกหมาหมู ปิดคอมึงดิ
หนังตาหรือหนังตีนเนี่ย โอ้ยดังจังเลย
เก่งจริงอย่าล็อกดิวะ ล็อกทำไมอ่ะ
ไปล้มมึงก็หนีดิ
อย่าเรื่องพวกคุณ
เฮ้ย ไอ้ราชบุตร
เฮ้ย
มึงก็ไม่เก่งจริงนี่หว่า มึงอะอย่างนี้ก็แค่หมาหมู ถ้ามึงเก่งจริงแล้วก็มึงเปิดประตูคุกเจอกูนอกตัวไหม
เฮ้ย มึงกล้าท้าราชบุตรอย่างกูเหรอวะ
ไอ้ท้ามึง
คนอย่างกูเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
และกูไม่กลัวพวกมึงด้วย
ไง
อ้าว
มึงมึงแน่จริงเลยมึงออกมานอกคุกกู
เฮ้ย
มาต่อยกูตัวตัวมา
ถ้ามึงเก่งจริงมึงเข้ามาข้างในดีกว่ากูจะรอมึงอยู่ข้างใน
มึงท้าใครวะเนี่ย
กูท้ามึง
มึงมาท้ากู
มึงท้า
และท้ามึงจริงๆด้วย
เอาไว้
กูคุกก่อนคุก
เปิดคุกเฮ้ย
มามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามา เข้ามาเข้ามาเลย เข้ามา เข้ามา
เฮ้ยกูคุกปิด เฮ้ยปิดคุกก่อน
เสียงก็ปุ๊บบับปุ๊บบับ ไม่รู้ว่าใครมาสับไก่
เฮ้ย เฮ้ย มึงรีบออกไปทำไมวะ
โอ้
มันท้า
กูยังไม่หนำใจเลย
มึงเล่นตอนทีเผลอไอ้มึงแก่
เฮ้ยใครเล่นทีเผลอ
เมื่อกี้ตามมันขวางเลยมึงโดนไปแล้ว
มึงไม่แน่จริงนี่หว่าไอ้ราชบุตรมึงมึงเก่งแต่ปาก มึงเก่งจริงมึงเข้ามาใหม่ดิ
มึงท้าใครวะ
เฮ้ย กูท้ามึงอะ
เมื่อกี้ไม่เข็ดเหรอ
มึงกูไม่เข็ดมึงเข้ามาเลย
มึงท้ากู
มึงเข้ามาเลย
คนอย่างกูนะเว้ยพัทยาไม่เคยกลัวใคร
ไม่กลัวเข้ามา
ผู้คุม
มึงเข้ามา มาเลยกูรอมึงอยู่มึงเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
ผู้คุมปิดคุก ปิดเลย
ยังไง เป็นลาพวกมึงอะ
พวกนั้นมัน
เก่งจังอะไร
เหรอ
มันเลือดร้อนใจร้อนไปติดคุก เราเราทำ
มันต้องเจออย่างนี้พวกมันอ่ะ
อย่างนี้ต้องรอให้ปาก
นี่ ต้องเลือดอย่างนี้พวกมึง มึง มึงพูดกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยนะ
ขึ้นเอาดิเอาดิ ของดาว
ลง ลง นี่มาเอาเข็มขัดมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาเอานี่
อะไร แค่นี้มึงก็มึงก็หนีหรอวะ
ใครว่ากูหนี
เอาไม่หนีมึงจะออกไปข้างนอกทำไมอ่ะ
ไม่หนีเว้ย
เฮ้ยมึงไม่หนีมึงก็เข้ามาใหม่ดิ
อ๋อมึงพูดอย่างนี้นี่คือเมื่อกี้มึงไม่เข็ดเหรอ
ไม่
กูไม่เข็ดกูรอมึงทุกเวลามึงเข้ามาเลย
นี่หน้าตาเขียวขนาดนี้มึงยังไม่เข็ดเหรอ
เฮ้ยกูอยากเขียวกว่านี้มึงเก่งจริงมึงเปิดประตูคุกเข้ามา
มึงท้าใครเนี่ย
กูท้ามึงอ่ะ
มึงท้ากูเหรอ
ท้ามึง
ไอ้พวกคุณ เปิดตะกุตีนอะไร
อย่าให้มันหลุดไปได้อย่าให้มันหลุดไปได้ ใครวะ ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นไม่หน้าเลยใคร
มันเล่นจริงมันเล่นจริง
อาจจะปากปิดเลยนะ ลง ลงลงเป็นไรไป
มึงเปิดทำไมอ่ะ ใครเปิดคุก
อะไร
คุยไม่ไหนมึงเปิดเลย
เรียกทำไมล่ะ
แม่ แป้งหาย
ผู้คุมผู้คุม เอ่อบิดเป้าให้ตรงหน่อย
เรื่องของกู ไม่รู้ใครเตะปากเขา
อะไรนะ
ใครเตะปากก็ไม่รู้
ใครไม่รู้กูเนี่ยกูอยากรู้แผนเนี่ยมาก คนไหนเนี่ยมันมีอยู่คนนึงอะ เฮ้ย
ใจร้าย
เอาง่ายๆเลย วันนี้ วันนี้นะเว้ยพอแค่นี้ก่อน
ทำไม
เอาสนุกพวกมึงแล้วนี่ สนุกแล้วพอก่อน
มึงไม่แน่จริงนี่หว่า
กูอยากให้มึงตายก่อนถึงวันที่กูจะประหารพวกมึง
กูอยากตายวันนี้เลย
มึงยังไม่ปากเก่งอย่างวะฮะ
เป็นกินข้าวใหม่นี่
ผายขาก็จังเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะเจ็บตัวมันหรือไง
เฮ้ย มาทำปากดีไป ที่กูให้มึงทำก่อนอ่ะเพราะกูอยากให้มึงได้กำไรเดี๋ยวพวกกูเนี่ยต้องไปฆ่าพวกมึงทุกคนละไอ้พวกลูกชู้อย่างพวกมึงไม่มีวันเลยเว้ยที่จะได้มาเทียบรัศมีอย่างคนอย่างกู เฮ้ย ผู้คุม
ครับ
กูไปก่อน
โชคดี
กูต้องมีธุระ
ไม่ต้องมาแล้ววันหลัง
กูไปก่อน
โชคดี
ฝากดูพวกมันด้วย
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ามันสี่ตัวหลุดไปไหนโทษของมึงคือความตาย
พี่อะค่ะ
ไอ้ผู้คุม อยู่ที่นี่มานานยัง
นานแล้วพี่อะค่ะ
โรงพยาบาลไกลไหม
ไปอยู่ใกล้ๆทำไมอ่ะ
อ่ะไป ไปก่อน
โชคดี
ฝากไว้ก่อนนะพวกมึงทุกคนเลยนะ
เอาคืนไว้ด้วย
มึงมันท้า
ท้ามึง กูท้ามึงอ่ะ
เดี๋ยวถ้าพวกมึงไม่เลิกท้ากูเผาคุกแม่งจริงๆอะ
ฟังไว้ก่อนด้วย
จับมัน
ไอ้พวกคุกดูด้วย
เอ้ย
โอ้ พวกหมาหมู
ไปไหนอะ
เอาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลไง
เออ
เออเอากูติดรถไปคนเนี่ย ไอ้แดงไปแกงแพงเนี่ย
ร้อน ร้อน
มึงก็ถอดเสื้อสิ
เป็นอะไรนักหนาให้หนุ่ม
ทนเยอะ
อยู่ไม่ได้กูร้อนไม่เคยอยู่ในคุกอ่ะ
ทำไมต้องโวยวายขนาดนี้ด้วย ฮะ อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะร้อนเลยไม่เห็นต้องโวยวายแบบนั้นด้วย ทำไมต้องส่งเสียงดังด้วยฮะ เป็นอะไรอ่ะ
ทำไม เฮ้ย เดี๋ยว มึงติดคุกเรื่องอะไรวะ
ระวังตูดให้ดี
ตูดอะไร
อะไรตูดเตือนนะ
รูปร่างสวยนี่หว่า
อะไรตูดนะ ระวังตูดนะพีท กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ย
เฮ้ย อยู่ในคุกห้ามสวนทางเถื่อนกัน แต่สบู่พวกคุณมีขายนะ
เป็นคนใดที่มาติดคุกนะ
ถามกูเหรอ กูเนี่ยว่าชื่อว่าสุริยนต์ ที่กูติดคุกเนี่ยเพราะว่ากูเนี่ยจะฆ่าไอ้ซีฮาเนอร์